จอมใจจักรพรรดิตอนที่สามสิบเจ็ด ผู้มีวาสนาอีกคนหนึ่ง ชีหนานหวังหัวใจอัดอั้น พอเห็นสีหน้าของฉู่เหยียนต้วนไป๋เย่แม้จะไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใด แต่ก็แจ่มแจ้งว่าเขาจะต้องได้ยินอะไรบางอย่างเข้าเป็นแน่ดังนั้นจึงเป็นฝ่ายกล่าวว่า ทางการได้บอกหรือไม่ว่าคนชุดดำพวกนั้นมีความเป็นมาอย่างไร ความเป็นมาหรือถูปูจีฮั่น ครุ่นคิด เรื่องนี้ไม่รู้แน่ชัดข้าเองก็ได้ข่าวนี้มาจากหอเฟยหลวนอีกที ทางการไม่ได้ปิดประกาศหรอกหรือต้วนไป๋เย่ขมวดคิ้ว ถูปูเจี้ยส่ายหัวเปล่าเลย ต้วนไป๋เย่เหลือบมองฉู่เหยียนก็เห็นว่าสีหน้าของเขาดูไม่ดีดังคาด หอเฟยหลวน หอวิหกโบยบิน เป็นหอข่าวในยุทธภพเจ้าหอมีนามว่าจิงหลิวเทียน ยามปกติถ้าไม่กรีดพัดจิบชาก็แต่งกลอนร่ำสุราชมบุปผา ดูแล้วไม่คล้ายเป็นคนในยุทธจักรแต่คล้ายบัณฑิตอัจฉริยะผู้งามสง่ามากกว่า ทั้งยังรู้จักวางตัวเป็นอย่างดี ไม่มีเหตุก็ยังแย้มยิ้มอยู่สามส่วน มองแล้วพาให้คนรู้สึกสบายใจใจยิ่งเข้าออกเมืองหลวงเป็นครั้งคราวไม่เพียงสำนักใหญ่ทั้งหลาย แต่ยังมีเหล่าขุนนางใหญ่ในราชสำนักอีกมากมายพากันแย่งชิงเชิญเข้ามาเป็นแขกผู้มีเกียรติ บุคคลเช่นนี้จะมาช่วยเป็นธุระทางการท้องถิ่นก็ไม่แปลกอะไรแต่การขุนนางที่รับการแต่งตั้งจากราชสำนักจะไล่จับอาชญากรแต่ไม่ยอมปิดประกาศ อีกทั้งยังไม่รายงานเบื้องสูงกลับไปหากลุ่มสำนักในยุทธภพให้ช่วยหว่านล้อม ให้ช่วยหว่านแหลอบสังหารแทนนั้นดูไม่มีเหตุผลที่จะอธิบายได้เลยจริงๆ ในเมื่อทางการไม่ได้ปิดประกาศเช่นนั้นคิดดูแล้วประชาชนก็คงไม่รู้สินะต้วนไป๋เย่เอ่ยต่อ นั่นย่อมแน่อยู่แล้วทูปูเจี้ยกล่าว ในวันนั้นตอนที่ผู้อาวุโสไล่สังหารคนชุดดำนั้นฝ่ายตรงข้ามได้พูดอะไรหรือไม่ต้วนไป๋เย่ถามอีก ทูปูเจี้ยกล่าวว่าหนึ่งในนั้นเป็นสตรีนางกล่าวว่าพวกนางไม่ใช่คนเลวบอกให้ข้าอย่าได้กระทำบาปกรรมเข่นฆ่าผู้คนข้าถึงได้ลังเลไปครู่หนึ่งเลยถูกเพลงมารไฟนั้นปั่นป่วนจิตใจเข้า ฉู่เหยียนพยักหน้าน้อยๆต้วนไป๋เย่เข้าใจในความหมายจึงกล่าวไม่ทราบว่าผู้อาวุโสมาเมืองหลวงคนนี้พำนักอยู่ที่ใดเออ จูปุเจี้ยเกาหัวแกรกแกรกยังหาไม่ได้เลยถ้าอย่างนั้นก็พักในโรงเตี๊ยมที่ข้าเหมาไว้ก็แล้วกันต้วนไป๋เย่เอ่ยข้ามถนนสายนี้ไปก็เจอแล้วชื่อโรงเตี๊ยมเย่ไหล ได้เช่นนี้ก็ดียิ่งถูปุเจี้ยสีหน้าปราบปลื้มเย็นนี้แล้วยังเป็นฝ่ายเอ่ยปากว่าเย็นนี้พวกเรากินข้าวที่ไหนฉู่เหยียนหา ต้นไป๋เย่วางเงินก้อนหนึ่งบนโต๊ะก่อนจะกล่าวเชิญผู้โสใช้ตามสบายข้าน้อยยังมีธุระอื่นอีกไม่อาจอยู่ด้วยได้แล้วถูปุเจี้ยในตาใช้แววผิดหวังเป็นที่สุดต้วนไป๋เย่ผุดลุกขึ้นยืนอย่างเด็ดเดี่ยวและลงจากโรงน้ำชาไปพร้อมกับฉู่เหยียน พอแน่ใจแล้วว่าไม่ใครตามมาถึงค่อยผ่อนลมหายใจคำก็หลานชายผู้ประเสริฐสองคำก็หลานชายผู้ประเสริฐฉู่เหยียนจิ้มอกเขาเขาขึ้นมานี่ก็เพื่อชิงบัลลังก์อย่างนั้นหรือเดาว่ายามปกติตอนอยู่จนฉะนั้นคงวางแผนการไว้ไม่น้อยเลยล่ะสิ ต้นไปเย่มีความขมขื่นแต่กลับพูดไม่ออกข้าไม่ได้สนิทกับเขาจริงๆนะไปไปไปหออี้เหออีกัน เหออีกันเหออีหอหอ เหอ อีกันฉู่เหยียนกล่าวต้นไปเล่ประหลาดใจข้านึกว่าเจ้าอยากจะคุยเรื่องพวกคนชุดดำนั้นก่อนสิอีกคุยนักคุยแต่ไม่คุยบนท้องถนนแบบนี้ฉู่เหยียนดึงเขาทั้งสองเข้าไปในร้านอาหารฝั่งตรงข้ามเลือกเอาห้องส่วนตัวและสั่งอาหารจนเรียบร้อยแล้วถึงค่อยกล่าว หากเดาไม่ผิดแล้วก็คนชุดดำนั้นน่ามาจากเฉาหยาเป็นแน่ต้นไปเย่กลับคิดไม่ถึงทำไมถึงได้มั่นใจขนาดนี้ก่อนหน้านี้ตอนที่คนเผ่าเฉาหยาเข้ามาในวังก็สวมเสื้อคลุมสีดำเช่นกันบนร่างรูปร่างก็สูงใหญ่ด้วยฉู่เหยียนเอ่ยเฉาหยาเป็นชื่อของเกาะกลางทะเลเกาะหนึ่งยามอาทิตย์อัสดงคนที่นั่นชอบหันหน้าเข้าหาดวงตะวันที่กำลังลับฟ้าได้ร้องเพลงขอพรเรือหาปลาจำนวนไม่น้อยผ่านเข้าไปใกล้กันล้วนแล้วแต่ถูกสะกดจนหลงทิศทางไปชั่วคราวดังนั้นจึงถูกขนานนามว่าเพลงสะกดวิญญาณเฉาหยาว่ากันว่าสามารถดูดวิญญาณคนได้ เหลือเชื่อไปหน่อยไหมล่ะต้นไปเย่กล่าวแต่ว่าต่อให้ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงทำไมถึงได้มีคนเฉาหยากลุ่มหนึ่งโผล่มาอยู่ที่ฉางหนานโจวเล่ายิ่งไปกว่านั้นทำไมทางการท้องถิ่นถึงมีความเจ็บแค้นพวกเขาถึงเพียงนี้ฉู่เหยียนส่ายหัวและเอ่ยถามอีกก่อนหน้านี้เคยได้ยินเซียวจินพูดถึงหอเฟยหลวนแต่ก็ไม่ได้เก็บมาใส่ใจนักเจ้ากับเจ้าของหอเฟยหลวนสนิทกันหรือไม่ต้วนไปเย่กล่าวว่าสนิทถ้าอย่างนั้นพอไปถามได้หรือเปล่าว่าที่แท้แล้วเรื่องมันเป็นอย่างไรกันแน่ฉู่เหยียนเอ่ยเฉาหยาแต่ไหนแต่ไรมาก็ไม่ชมชอบที่มาข้องเกี่ยวกับโลกภายนอกคนนี้ฟังดูแล้วคล้ายว่าเป็นการหนีตายมาจะต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่ๆต้นไปเย่ตอบในทันทีว่าได้เจ้าดูสิทุกครั้งออกมาต้องเจอแต่ปัญหาตลอดฉู่เหยียนหยิบตะเกียบขึ้นมาจิ้มปลาหากว่าไม่อยากเข้าไปยุ่งฉะนั้นก็ยกให้ข้าจัดการก็ได้ต้วนไปเย่แย้มยิ้มชางหนานโจนับว่าอยู่ไม่ห่างจากเมืองหลวงเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะออกเดินทางไปตรวจสอบด้วยตัวเองหากบังเอิญมาเจอคนเผ่าเฉาหยาก็พาทั้งหมดกลับให้เจ้าสอบถามเสียด้วยเลยฉู่เหยียนพยักหน้าพอนึกถึงเรื่องวุ่นวายยุ่งเหยิงนี้ขึ้นมาพลันพาให้รู้สึกไม่อยากอาหารเสียแล้ว ต้วนไปเย่ถามว่าให้ป้อนเจ้าไหมอ่ะฉู่เหยียน ข้าไม่กินข้าก็จะป้อนจริงๆนะต้วนไปเย่ยกช้อนขึ้นฉู่เหยียนนึกขำแล้วหยิบเอาช้อนกระตะเกียบมาเองผู้โสนานจะไปภูเขาอี้กวนเจ้าไปชางหนานโจแล้วเหยาเอ๋อล่ะย่อมต้องตามข้าไปอยู่แล้วต้วนไปเย่กล่าวฉู่เหยียนเอ่ยหากว่าเขายินยอมให้มาอยู่ในวังก็ได้ไม่ต้องหรอกต้วนไปเย่กินน้ำแกงท่าทีสงบนิ่งข้าเกรงว่าในวังจะไม่มีหนอนเขากินมากมายขนาดนั้น ในโรงเตี๊ยมต้นยากำลังนั่งดูหยกชิ้นหนึ่งอยู่ข้างโต๊ะสมแล้วที่เป็นเมืองหลวงงานฝีมือยอดเยี่ยมยิ่งทั้งยังรวดเร็วอีกต่างหากเพียงหนึ่งชั่วยามเมื่อแกะสลักอักษรต้วนออกมาได้ นั้นพอเยียวเห็นข้าวก็ปลาปลื้มเป็นหนักหนาลูกศิษย์เติบใหญ่แล้วยังรู้จักซื้อผ้าหยกกับตัวเองเอามาห้อยเสียด้วยเหมือนกับพวกคุณชายเจ้าสำหรับบนท้องพวกนั้นไม่มีผิดต้นเหยาถามว่าหากว่าข้าเอาของสิ่งนี้ส่งให้แม่ทัพเสินมันจะเป็นทางการเกินไปหรือเปล่าอย่างไรเสียก็สลักสกุลพี่ชายเอาไว้ข้างบนคิดให้น้อยมันแค่หยกชิ้นหนึ่งแต่พอคิดให้มากนั่นถือเป็นตัวแทนคนเสี่ยวนะ นั้นมอเยียรอยยิ้มเปี่ยมใบหน้าหยิบเอาหยกในมือเขาไปเรื่องของผู้ใหญ่เด็กน้อยอย่ายื่นมือเข้ามายุ่งจะดีกว่าต้นเหยาฮะ ต่อไปอยู่ห่างจากแม่ทัพเซินหน่อยนะนั้นมอเยียลูบหัวก้าวพรางสอนสั่งด้วยความเมตตาเรื่องน้องชายกับพี่สะใภ้เนี่ยหากมีคนอื่นเห็นเข้าจำหนิติเตียนเอาได้ต้นเหยาหื นั้นหมอเยียถามอีกอีกสองสามวันจะไปภูเขาอีกวนกับอาจารย์ไหมไม่ไปอ่ะต้นยาวปฏิเสธทันทีแค่ได้ยินก็รู้สึกถึงปราณทมิฬไอชั่วร้ายแล้วนั้นหมอเยียคัดอกคัดใจไม่ไปจริงๆนะหรือต้นยาวส่ายหัวเต็มแรง นานหมอเยียผ่อนลมหายใจเอ่ยว่าพอดีเลยอาจารย์เองก็ไม่อยากพาเจ้าไปเหมือนกาวต้นอย่าฮะทำไมกันท่านอาจารย์นานเสียวหวังเยียต้นเนียนกล่าวจากตรงประตูมีแขกขอพบขอรับนานหมอเยียกระแอมกระอายเป็นแม่ทัพเซินเหรอ ต้นเหยาพรานคึกคักมีชีวิตชีวาเป็นผู้โสถูปู่เจี้ยขอรับต้นเนียนกล่าวผีหลอกแท้ๆต้นยาวนึกชงนเข้ามาทำไมนั้นหมอเยียดวงตาปรากฏความงุนงงเช่นการจะไปสนทำไมเรามาดูหน่อยก็แล้วการต้นยาวกำลังว่างจนว้าวุ่นอยู่พอดีจึงเปิดประตูเดินไปห้องด้านข้างและเห็นถูปูเจี้ยนั่งดื่มชาข้างโต๊ะอย่างที่คาดเส้นผมยุ่งเหยิงไปทางหัวในตัวสกปรกมอมแมมใบหน้ายังล้างไม่สะอาดเลยด้วยซ้ำอีนหันหมอเยียเสียงบงความหมายลึกซึ้ง จะมาอีอะไรการต้นยาวคิดในใจก็ไม่ต่างจากตอนนั้นเพิ่งจะปีนออกจากหลุมศพมากนักกรอกผู้อโสนานพอถูปูเจี้ยเห็นคนทั้งสองอผุดลุกขึ้นยืนในทันทีสองมือประสานหมัดทงท่าดังจอมยุทธผู้ประดงความยุติธรรมท่านมาที่เมืองหลวงทำไมการต้นเหยาถามถูปูเจี้ยกดเสียงลงตามกล่าวอย่างลึกลับว่าย่อมเพื่อมาช่วยเหลือหวังเยียสำเร็จการใหญ่ต้นเหยาหา สำเร็จการอะไรนะหนานโมเยก็ไม่กระจ่างแจ้งไม่ครุ่นคิดหารือหวังเยเธอลงน้ำชามาแล้วถูกไปเจี้ยมใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มลึกลับพลางกล่าวเสียงที่มีแค่พวกเราคนกันเองอย่างเจ้าข้านั้นถึงจะเข้าใจไม่ถึงเพื่อที่นั่งในตำหนักจินหลวงเตี้ยนนั่นอย่างไรเล่า อือหือ ทันทีที่คำพูดถูกเอ่ยออกมาต้นอย่าคิดอย่างไรนั้นยามนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าน้ำบรรยากาศรู้สึกราวถูกสายฟ้าฟาดไปเสียแล้วในใจพลันคิดว่าลูกศิษย์สมองมีปัญหาแล้วหรืออย่างไรเนิ่นนานแล้วยังไม่อาจคว้าคนมาอยู่ในมือจะตั้งเวทีขับร้องท่องนองเทพรักนักรักนั้นก็แล้วไปเถอะแต่หากคิดจะหาคนช่วยเหลือทำไมถึงต้องเป็นคนผู้นี้ด้วยเล่าทูปูเจี้ยยังคงกระยิมยิ้มย่องอดไม่น่าจะวาดฝันถึงอนาคตที่สวยงามเย็นอย่างนั้นข้าจะกลับไปก่อนนะถูผู้เจี้ยอยู่ที่โรงเตี๊ยมจะได้เลี่ยงไม่ให้เขาก่อปัญหา เฮ้ยข้ามไปเนี่ยสี่สี่ศูนย์ เออ อย่างนั้นเย็นนี้ข้าจะกลับไปก่อนนะถูปูเจี้ยยังอยู่ที่โรงเตี๊ยมจะได้เลี่ยงไม่ให้เขาก่อปัญหาต้วนไปเย่พาคนกลับไปส่งที่วางแล้วจึงค่อยกล่าวคืนนี้พักผ่อนแต่หัวค่ำสักหน่อยนะอย่าไปคิดเรื่องเฉาหยาอะไรนั่นอีกฉู่เหยียนพยักหน้าเอ่ยว่าได้พรุ่งนี้เช้าข้าจะเข้าวังเร็วหน่อยจะเอาเปี๊ยะทอดไส้เนื้อวัวที่เพิ่งออกจากเตามาฝากเจ้าต้นไปเย่ถามยังอยากกินอะไรอีกไหมเต้าหวยฉู่เหยียนครุ่นคิดก่อนจะเอ่ยได้ต้นไปเย่รับปากริมฝีปากเพิ่งเข้าใกล้พวงแก้มอีกฝ่ายได้กลับถูกเบี่ยงกายหลบไปเสียก่อนนิสัยของคนผู้นี้ช่างเหลือเกินจริงๆมองดูใบหูแดงซ่านไปกว่าครึ่งอย่างเห็นได้ชัดนั้นแล้วต้นไปเย่ก็แย้มยิ้มพลางส่ายหัวจากนั้นจึงหมุนกายออกจากตำหนักบรรทม เมื่อกลับมาถึงโรงเตี๊ยมก็ดึกดื่นค่อนคืนแล้วต้นเหยาหลับไปนานแล้ว <coughs> ส่วนถูปูเจี้ยเองก็นอนกรนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเหลือเพียงนั้นหมอเยียที่ยังคงนั่งอยู่ข้างโต๊ะกำลังดื่มชารอคน วันนี้ข้าไปถามผู้เฒ่าหมูซือมาแล้ววงล้อพันวัฏฏะนั้นอย่างเร็วที่สุดก็ต้องเป็นพรุ่งนี้เช้าถึงจะไปเอามาได้ต้นไปเย่กล่าวท่านอาจารย์อย่าได้หวังอยู่เลยพักผ่อนให้ไวหน่อยเถอะนั้นหมอเยียตบโต๊ะกล่าวอย่างเคร่งเครียดจริงจังนั่งลงเป็นอะไรไปอีกแล้วต้วนไปเย่ปวดหัวพรุ่งนี้ข้ายังต้องตื่นแต่เช้าอีกนะถูปุเจี้ยนนะนะเจ้าเอาจริงเลยนั้นมาเยียสับสนเงินงงอยู่นานแล้วเจอกันในเมืองกลัวว่าจะก่อปัญหาขึ้นเลยส่งกลับไม่ลงเตรียมก่อนมีอะไรต้องเอาจริงไม่เอาจริงด้วยเรื่องนั้นต้นไปเย่ถือการินชาถ้วยหนึ่งหรือเขาทักทายท่านอาจารย์เข้าสเปะสปะไปเจอกันในเมืองเจ้าก็เล่าทุกอย่างให้ฟังเสียละเอียดเนี่ยนะนั้นมาเยียบยิ่งเช่นนั้นก็ยิ่งตื่นตระหนกนี่เจ้าคิดจริงๆหรือว่า คนในดวงใจเจ้าผู้นั้นเป็นสตรีในห้องหอที่ร้อยคนมาตกแต่งด้วยนะชอบก็คือชอบพูดไปก็ไม่เห็นเป็นไรต้วนไปเย่ส่ายหัวท่าทีลังเล ข้าไม่เข้าใจว่าท่านอาจารย์กำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ยังจะพูดว่าไม่เข้าใจอีกหรือนั้นหมอเยียเดือดดาลใหญ่ทำไมถูปูเจียผู้นั้นรู้ว่าเจ้ากับจักรพรรดิฉูได้เล่า อะไรนะต้วนไปยี่หัวคิ้วพลันขมวดมุ่นเจ้าไม่รู้หรอกหรือนั้นหมอเยียเองก็ชะงนแต่เมื่อตอนบ่ายเขาพูดออกมาเองบอกว่ารู้เรื่องระหว่างเจ้ากับท่านผู้นั้นตำหนักจินล้วนเตี้ยนจริงหรือเรื่องนี้ข้าจะหลอกเจ้าไปทำไมนั้นหมอเยียเป็นกังวลไม่ได้รู้สึกตัวสักนิดว่าตนจะเข้าใจอะไรผิดพลาดไปหากไม่ใช่เจ้าพูดออกมาเองแล้วก็เกรงว่าคงมีคนในวังเห็นเบาะแสเข้าแล้วท่าทางเกิดเรื่องโกลาหลแน่ต้วนไปหยิบกระเดียตรงไปยังห้องของถูปู่เจี้ยนี่คือจากทหารคนปิดปากหรืออย่างไรนั้นหมอเยียรุดตามไปถูปู่เจี้ยกำลังหลับฝันหวานก็จับพลันหน้าท้องกลับรู้สึกถึงความเย็นเฉียดไปแผ่ซ่านไปถึงกระดูกจึงตระหนกตกใจลืมตาขึ้นมาในทันทีภายใต้แสงสลัวต้นไปเย่มองเขาด้วยแววตาเย็นอย่าเยือกนี่หลานชายผู้ประเสริฐหมายความว่าอย่างไรหรือถูปูเจี้ยหวาดหวั่นจนใบหน้าถอดสี ต้วนไปเย่กล่าวน้ำเสียงเย็นชาพูดมาที่แท้เจ้ามีจุดประสงค์อะไรกันเนี่ยจุดจุดจุดประสงค์อะไรถูผู้เจี้ยเสียวสันหลังวาบก่อนหน้านี้ยังคิดจะปิดบังเอาไว้แต่ต่อมาไม่อาจทนความกดดันได้จริงๆกล่าวด้วยสีหน้าระทมทุกข์หลานชายผู้ประเสริฐมีอะไรค่อยพูดค่อยจาเป็นคาดเลอะเลือนไปชั่วขณะเอง ไข่มุกประกายราตรีนั่นข้าไม่เอาแล้วคืนให้เจ้าก็ได้คืนให้เจ้าก็ได้ในห้องพรานเงียบสงัดนานหมอเยียรู้สึกคล้ายว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องถูกผู้เชี่ยยังคงตัวสั่นงั้นก็ข้าเองแค่กลางค่ำกลางคืนเกิดเดินไปผิดทางท่านเองจึงได้เผลอเข้าห้องหลานชายผู้ประเสริฐโดยบังเอิญเข้าไปเห็นเข้าว่ามีอะไรบางอย่างกำลังส่องแสงลิ้นชักก็เลยก็เลยเลยถูกผีสิงชั่วขณะคิดจะขโมยเงินมาออมไว้ส่วนตัวสักหน่อยอนาคตจะได้ไม่ต้องไปนอนข้างถนนอย่างไรเสียคนจนฉีหนานก็ขึ้นชื่อเรื่องความเย็นชาไร้หัวใจอารมณ์แปรปรวนเอาแน่เอานอนไม่ได้จึงไม่แน่ว่าบันไดมันอาจจะถูกไล่ออกมาไข่มุกประกายราตรีอะไรต้วนไปเยถามถูกไปเจี้ยร่างกายพลันแข็งการเอื้อมมือไปใต้หมอนหยิบไข่มุกสีฟ้าอ่อนเม็ดหนึ่งออกมาดาราอัคนีพอเห็นสีฟ้าใสอ่อนจางนั้นต้นไปเย่เองก็รู้เหมือนว่าตนรู้สึกอย่างไรก่อนหน้านี้มีเพียงเสียวเยี่ยนที่ทำให้ดาราอัคนีส่องแสงได้ก็ยังจะพอพูดได้ว่าเพราะเป็นของวิเศษจากโบราณกาลมีจิตวิญญาณแต่บัดนี้ถูปูเจียผู้กำยำสูงใหญ่คนนี้ก็สามารถทำให้มันเรืองแสงได้เช่นกันเกรงว่าจะไม่ใช่มีจิตวิญญาณแล้วแต่เป็นมีปัญหาเสียมากกว่าหลานชายผู้ประเสริฐถูปูเจียยังคงสำนึกเสียใจ จะอย่างไรก็วางดาบลงก่อนเถอะต้วนไปเย่ส่ายหัวและลากนั้นโมเยออกจากห้องนั้นไปด้วยกันก่อนหน้านี้เขาพูดอะไรบ้างกันแน่คำเดียวก็ห้ามตกหล่นเชียจะเป็นไปได้อย่างไรความจำข้ายิ่งไม่ค่อยดีอยู่นั้นหมอเย่ส่ายหัวไม่หยุดต้วนไปเย่เอื้อมมือไปหยิบกระบี่ปักลงพื้นกว่าสองชือกลัวแต่ว่าคนที่อยู่ข้างล่างหากเงยหน้าขึ้นมามองคงจะตระหนกจนเป็นลมแน่ นั้นหมอเยียนี่แต่พยายามนึกย้อนไปและกล่าวทวนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งพอฟังเจ็บต้นไปโยก <laughs> พอฟังจบต้นไปโยกรู้สึกปวดเสียนเวียนเกล้านั้นหมอเยียไม่รู้เลยสักนิดว่าที่แท้และเกิดเรื่องเข้าใจผิดอะไรขึ้นกันแน่จึงยังจะถามอีกว่าทำไมไม่พูดอะไรเลยเล่า ก่อนหน้านี้ตอนอายุแปดขวบมีพระรูปหนึ่งมาทำนายดวงชะตาที่จวนชีนานบอกว่าช่วงก่อนอายุสามสิบดวงชะตาข้าจะแย่ไปเสียทุกเรื่องต้วนไปเย่กล่าวตอนนั้นท่านพ่อไล่เขาไปเพราะว่าเป็นพวกลวงโลกตอนนี้ดูแลกลับคิดว่าบางทีอาจเป็นเพราะพระศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นได้มีน้องชายโง่เง่าหนึ่งคนมีอาจารย์เชื่อถือมาได้อย่างนี้หนึ่งคนและในห้องยังมีชายกักขะหยาบกระด้างความเกี่ยวพันกับคนในดวงใจตนอย่างอธิบายได้อยู่อีกหนึ่งคนไม่ว่าจะพิจารณาเช่นไรชะตาชีวิตนี้ก็ไม่นับว่าดีเลยนั้นหมอเยียเป็นกังวลและหลังจากช่วงสามสิบไปแล้วเล่าหลังจากสามสิบแล้วกลับไม่ได้บอกไว้ต้วนไปเย่กล่าวแต่บางทีอาจถูกท่านอาจารย์ยั่วโมโหจนตายก็เป็นได้นั้นหมอเยีย <laughs> เจ้าศิษย์อกตัญญู จบตอนที่สามสิบเจ็ด